เพราะวันวานย้อนกลับคืนมาไม่ได้ ความตายก็เลยเหมือนตามใกล้ชิดเรามาทุกขณะ เพราะอนิจจาชีวิตเกิดมาไม่มีอะไรเที่ยงแท้ มีแต่ความตายเท่านั้นที่เป็นของเที่ยง เพราะฉะนั้นวันเวลาที่ผ่านเลยไป ผ่านเลยไป ทุกนาทีทุกชั่วโมงทุกวันทุกเดือนทุกปีที่ก้าวผ่านไป ก็ย่อมที่จะมีสิ่งที่เปลี่ยนแปลง สิ่งที่แปรผัน สิ่งที่แปรสภาพ ไปตามกาลและเวลา นั่นไม่ได้หมายเพียงความว่าจะเพียงสัตว์มนุษย์เท่านั้น แม้แต่สัตว์เดรัจฉาน หรือแม้แต่ธรรมชาติสิ่งต่างๆมากมาย แม้แต่ต้นไม้จะต้นใหญ่สักเพียงใด จะมีอายุเป็นร้อยปี จะมีอายุเป็นพันปี เมื่อถึงวันก็ผุกร่อน ร่วงโรยตามกาลเวลา ตึกที่สูงเสียดฟ้าราคาไม่รู้กี่แสนกี่ล้าน เมื่อถึงเวลาก็เก่าทรุดโทรม ก็ชำรุดลงได้ นับประสาอะไรกับเนื้อหนังมังสาของมนุษย์ทั้งหลาย ที่วันเวลากลืนกินทุกสิ่งอย่างไปทีละหน่อยทีละหน่อย เพราะอย่างน้อยๆ การเปลี่ยนแปลงสภาพในชีวิตของเราในร่างกายในสังขารของเรา เราก็จะสังเกตเห็นได้ เพราะทุกสิ่งอย่างนั้นโลกใบนี้มันไม่มีอะไรเที่ยงแท้เลย เพราะฉะนั้นกฎของไตรลักษณ์นะครับ อนิจจังทุกขังอนัตตา เมื่อทุกสิ่งอย่างมีเกิดขึ้น ก็มีตั้งอยู่ แล้วก็มีดับไปเป็นธรรมดา อย่าไปวิตก อย่าไปกังวลกับชีวิตให้มันมากไป เพราะอะไรก็แล้วแต่ที่เราทุกท่านทุกคน ประสบพบเจอหรือได้กระทำมานั้น ทุกสิ่งอย่าง ถือว่าเป็นอดีต มันผ่านไปแล้วนะทุกสิ่งอย่างมันผ่านไปเรียบร้อย มันเป็นอดีตไปแล้ว มันไม่สามารถที่จะดึงกลับมาแก้ไข ไม่สามารถที่จะดึงกลับมาให้เป็นปัจจุบันได้ สิ่งที่ก้าวผ่านเลยไปแม้แต่นาทีเดียวนั่นก็คืออดีตของเรา เพราะอดีตหรือวันวานที่มันผ่านเลยไป ไม่สามารถที่จะกลับมาแก้ไขอะไรได้อีก ก็จะมีแต่สิ่งที่เหลืออยู่ ซึ่งเราก็ไม่รู้ว่าจะมีมากสักเท่าไหร่ เราก็ไม่รู้หรอกว่าวันเวลาของเราจะเหลือมากน้อยสักเพียงใด เพราะฉะนั้นสิ่งใดที่เราจะกระทำแล้วมันจะเกิดประโยชน์อันสูงสุด นั่นก็คือคุณงามความดี แต่จุดมุ่งหมายของพระพุทธศาสนา คือ หัวใจหลักคือการละเว้นความชั่วทั้งปวงนั่นเอง เพื่อความไม่ประมาทในชีวิตและก้าวย่างเดินไปอย่างมีสติและมั่นคง อย่างน้อยๆชีวิตเราก็จะผาสุก ปราศจากทุกข์นั่นเอง เพราะฉะนั้นวันเวลา มันล่วงเลยไป นะไม่สามารถกลับมาแก้ไขอะไรได้ความตายก็อยู่ใกล้นิดเดียว เพราะฉะนั้นสิ่งที่ยังพอกระทำได้ยังรู้ตัวตื่นอยู่ได้ก็ทำ กันเสียเถิดทุกท่านทุกคน ก็ขอเจริญพร